โอเคครับผมสวัสดีทุกคนนะครับมาดูคลิปนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ ตอนนี้ในเกม Roblox วันนี้เราเล่น map fisch อีกแล้วนะห่างหายไปนานนะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำเบ็ดใหม่ให้ผมนะ ซึ่งตอนนี้ผมมีหินครบแล้วซึ่งอ่า <laughs> หินครบนั่นเหรอแสดงว่าใช่ครับผมรีหาหินฮะ ยกเว้นอ่าไอไออะไรนะระหว่างกินดีไอ้กินดี้ครับผมนะ กินดี้เนี่ยผมมาอ่าไปขออะไรนะน้องๆเอา ส่วนคริสตัลไลท์ผมตกจากเบ็ดคริสตัลไลท์ผมนะ เฮกก็รีหาผม อ่าแอตแลนเทียนคือไปขอจากรหัสหลักผม <laughs> เอารหัสหลักผมมาให้ผมนะ โมเสกก็รีหา อ่า ทาราเซอร์เคิลก็รีหาฟอสซิลรีหาฮะใช่รีหาจริงครับพวกนี้ ซึ่งโอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะนะเจ็บลิ้นโอ้แต่ละ คือตอนนี้ผมพยายามอ่า ไม่สิตอนนี้เราต้อง <laughs> เราต้องไปที่เกาะอ่าเกาะเห็ดครับผมนะ ซึ่งเกาะเห็ดก็อยู่หลังเกาะมุดวูดเลยครับ ใช่ตอนนี้เราหินครบแล้วเจ็ดหินเท่านั้น ถือว่าไม่ง่าย <laughs> ไม่ง่ายเลย ผมบอกจากใจเลยว่าไม่ง่าย อืมคือตอนนี้ถ้าเสียงแปลกๆไปขออภัยด้วยเพราะว่าผมลิ้นพองด้วยนะอืม โหตอนนี้มีน้ำวนด้วยนะซึ่งเราไม่สนใจฮะขับต่อไปที่เกาะมูดวูดไม่ใช่เกาะเห็ดใหญ่ผมนะมาครับถึงเกาะแล้วเราต้อง อ่าตรงดิ่งไปนะฮะที่ อืมที่ไหนวะ <laughs> ที่ท้ายเกาะผมนะมันอยู่ใกล้ๆครับผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนก็รู้เองเนี่ยเดินตามไปฮะ ผ่านเจ้าตัวรับเคสนี้ไปเนี่ยเห็นไหมทุกคนนะก้อนหินใหญ่ๆเนี่ยที่มีอยู่ข้างๆเอ่ออะไรนะต้นไม้ครับเนี่ย ตรงนี้เลยทุกคนเดี๋ยวคนเข้าไปมันจะมีอ่าแผงหินกำแพงอยู่ที่เป็นแปลกๆเพื่อน เนี่ยตรงนี้ทุกคน เข้าไปเลย Let's go นี่แล้วมันก็มีลิฟต์เข้าผมนะซึ่งเรากดลิฟต์ไปลิฟต์นี้ลิฟต์ฟรีนะเออ ไม่ได้จ่ายค่าลิฟต์เหมือนกับไอ้เกาะอะไรนะรูปปั้นหินนะเออ รอแป๊บหนึ่งครับเพราะว่าต้องลงไปไกลอยู่ <laughs> แต่ความจริงก็แล้วแต่นะฮะถ้าใครเน็ตเร็วก็ลงเร็วฮะแต่ช้าก็ลงช้า อือฮึ โอเคเรียบร้อย มาฮะมาที่อ่าหินอ่าเบ็ดใหม่ฮะไม่ใช่เบ็ดใหม่หรอกเบ็ดอ่าเบ็ดหาหิน ไอหินอะไรนะหิน relic ฮะ ใส่มาฮะเฮกไปหนึ่งอันนี้กินดี้ไม่ใช่กินดี้ดิคริสตัลไลท์ แล้วก็กินดี้ฮะตัวนี้ กินดี้ อันนี้อ่าแอลันเทียนไม่ใช่ดิอันนี้ล่องหน ไอหินล่องหนน่ะ เรียบร้อยต่อไปแอลันเทียน bye bye ต่อไปก็โมเสกไม่ใช่ดิไม่ใช่ไอ้ฟอสซิลอันนี้ฟอสซิล แล้วก็สุดท้ายคือโมเสกฮะ เรียบร้อยฮะได้รับอ่า relic สามก้อนกับเบ็ดใหม่หนึ่งก้อน <laughs> เบ็ดใหม่หนึ่งด้ามฮะ เบ็ดนี้มีความสามารถพิเศษคือ อ่าสามารถตกหินมีโอกาสตกหินได้นะครับอ่าตกหินใหม่น่ะได้ สองจุดห้า เท่าครับผมนะใช่มาฮะเราได้แล้วต้องขออภัยนะที่พูดติดขัดจริงๆผมติดลิ้นมากเลยทุกคนนะคลิปนี้ ต้องขออภัยด้วยคือผมมาอัด <laughs> อัดอัดเผื่อไว้อะมาเราได้เบ็ดใหม่แล้วใช่ไหมทุกคน เรา ก็ไปเอ่อ enchant ครับ ซึ่งเบ็ดใหม่เนี่ยเป็น stack ที่ถือว่าดีนะ เอาจริงๆ เบ็ดใหม่อ่ะ stack ดีมาก แต่มันทำยากเฉยๆ ต้องมีเพื่อนอะถ้าคุณมีเพื่อนช่วงต้นเกมเงี้ย แล้วให้เพื่อนหาหินมาให้เงี้ย คุณจะเริ่มต้นได้ดีมากฮะ โอเค มา ถึงนี่ละ คือเบ็ดใหม่เนี่ยคือเราต้องการอย่างเดียวคือ history เว้ย history คือตกตกเหยื่อเร็วอะทุกคนนะ แล้วก็น่าจะไม่มีอะไรนะเออ history ดีสุด แล้วก็ quickly ก็ได้นะ quickly ที่มันสมดุลสมดุลกันนะเอออันนี้ก็ได้ใช้แทนกันได้นะ แต่แนะนำเอา history ดีกว่า ไป สุ่มหาเลยครับผมนะ let's go ทุกคน โอ้โห study อ่ะ อันนี้ก็พอได้นะ พอได้ แต่ผมโลภมากไง <laughs> ไอเราโลภมาก อืม เพราะว่าหิน relic ผมมีตั้งเยอะนะ อืม แต่ตอนนี้ stack ก็น่านะ ผมว่ายังไงก็ไม่เอาดีกว่า เลยชาร์จไปเรื่อยๆครับกว่าจะได้ของดีหรือเปล่าโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไม่ได้ ลืมถือ <laughs> หิน relic ครับผมนะตอนนั้น และก็อันนี้น่าจะได้ดีสุดแล้วผมว่าใช่ฮะ ต่อไปปั้งไดเวนเนี่ย อันนี้เพิ่ม lucky นะ สี่สิบห้า อันนี้ถือว่าใช้ได้ ใช้ได้ครับตัวนี้เพราะว่าบวกกับไอ้ที่มีทุนเดิมแล้วนะ ร้อยเจ็ดสิบ ใช่ ไอ้เบ็ดเนี้ย lucky เยอะมากนะ มาต่อไปคือ Rod of the Deep ผมนะ สิ่งที่ต้องการคืออินเอ้ย เฮ้ย ทุกคนเป็นไง คือที่แรกผมว่าจะเอาอินอินอะไรจะไม่ได้นะที่ตกปลาได้ตกปลาไอ้ลาวาได้กับบ่อพิษนะแต่ก็อันนี้ก็ได้ฮะควอนตัม อันนี้คือสามารถเพิ่มมูลค่า อ่ามูลค่าปลาได้ห้าเท่าอะฮะ และมีติด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ มากกว่าเห็ดเบ็ดอะไรนะ Heaven Rod ด้วยเออจริงๆ แต่เสียอย่างเดียวคือมันอาจจะตกช้าหน่อยก็ได้นะเบ็ด Rod of the Deep แต่มันตกได้เยอะนะเออจริงๆ Rod of the Deep ถ้าบวกกับอันนี้คือฟาร์มเงินอย่างดีฮะ ดีกว่าเบ็ดออโรราอีก แล้วก็ในฉากนี้ผมว่าจะเอาเอ่อเบ็ดออโรรามา enchant กับไอหิน relic เทพนี่แหละหิน relic ใหม่ฮะ เพราะว่าอยากจะได้อ่าท่าฟันปลานะ แต่ตอนนี้กำลังชั่งใจอยู่ หรือว่าจะเอาเป็นเบ็ดนี้ดีครับผมนะเบ็ดใหม่เลยใช่ ที่แรกกำลังชั่งใจว่าระหว่างออโรรากับเบ็ดใหม่เอาอะไรดี เพราะว่าเบ็ดใหม่เนี่ยมันมี อันนี้ก็พอได้นะ แต่ตอนนั้นผมไม่พอใจไง ผมก็เลยรีบใส่ก่อนฮะ เพราะว่ามันจะเช้าแล้ว ใส่ไปแล้วฮะ แล้วก็ได้โหยไม่ได้ว่ะ <laughs> ไม่พอใจ ไม่พอใจจริงๆอยากได้อะ history ครับผม และก็สุดท้ายค่ะหินเฮกอือหือ Abyssal <laughs> โอ้ยก็นะนั่นแหละทุกคน Abyssal คือตกกระป๋องไปแล้วทุกคนนะ หลังจากหินใหม่มา ดังนั้น ผมก็จัดการฮะหินใหม่ คือถ้าได้อ่าฟันปลามาผมดีมากเลยนะ ถ้าได้ฟันปลามาดีมาก ขอสักหน่อย ปั้งเข้าไป โอ้โห Sea Overlord อันนี้ไม่ค่อยดี <laughs> ไม่ค่อยดี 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 แต่สำหรับสายสะสมน่ะ ชอบนะ สายสะสมคือชอบ แต่อันนี้ไม่ดีไม่ดี ไม่ดีเท่าไหร่ ดังนั้นผมก็ทำการ <laughs> เดี๋ยวรีโทเทมก่อนเพราะว่าดูเหมือนว่าจะมีคนอ่าปรับเปลี่ยนให้เป็นกลางวันนะ เราต้องใช้โทเทมเนี่ยไม่แต่เกิดอะไรขึ้นทำไมใช้ไม่ได้ โอเค เรียบร้อยฮะ ไปครับผม คือ Sea Overlord เนี่ยคือผมว่าได้อยู่พอได้ พอได้แต่ไม่สุดไม่สุดจริงๆ ไม่ชอบด้วย เอาเป็นอ่าควอนตัมที่มันคูณเงินดีกว่า โอเคมา ต่อไปขอให้ได้เออไอฟันปลาน่ะ ฟันปลาดีสุดแล้ว ฟันปลาสำหรับผม ไป let's go ปัง โอ้โห immortal โอ้เพิ่มโชคเจ็ดสิบห้าว่ะ เออถึงจะไม่พอใจก็ต้องเอาล่ะ เพราะว่าเพิ่มโชคเจ็ดสิบห้าเลยนะ โอ้โชคเยอะอยู่ โอเค ก็คลิปนี้ก็ได้แค่นี้แหละทุกคนนะ enchant ดีไม่ดีก็ว่ากันใหม่นะโอ้เสียดายมาก ก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะ ลิ้นพัน